ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน สวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นดับล่างหลักสิบนะครับ ดับล่างหลักสิบ สูตรก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมๆนะครับ ที่เดินดีนะครับ ก็ ใช้นะครับสูตรนะครับ ใช้หลักสิบ ล่างนะครับ บวก2คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ ใช้เป็นตัวดับหลักสิบล่างในงวดถัดไปนะครับ วันนี้ก็ งวดแรกนี่ก็ เลข6นะฮะ6บวก2ได้8 8ก็คือตัวดับนะครับ ตัวดับหลักสิบล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก04นะฮะดับไหมฮะเนี่ยคือตัวดับนะครับ x นะครับคือดับนะครับ แถวนี้นะครับ นะฮะ ได้8ดับ10งวดต่อไปคือเลข8งวดต่อมาผลรางวัลออก04นะฮะ ง่ายนะครับ หาดับงวดต่อไปนะครับ0บวก2ได้2 2ใช้เป็นตัวดับในงวดถัดไปนะครับ หลัก10ล่างงวดต่อมาผลรางวัลออก56นะครับ ก็เข้านะครับผ่านนะฮะ เหมือนเดิมครับ5บวก2ได้7 7คือเลขดับหลัก10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก65นะครับ10ล่างก็เลข6 7ไม่มานะครับ ก็ผ่านนะครับ งวดต่อมาครับ ใช้หลัก10เหมือนเดิมนะฮะ6บวก2ได้8 8ใช้เป็น ตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก6 4นะครับ2ตัวล่างหลัก10คือเลข6 8ไม่มาก็ผ่านนะครับ ต่อมา เหมือนเดิมว่าหลัก10คือเลข6 6บวก2ได้8 8คือดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก5 2นะครับ2ตัวล่าง5 2 8ไม่มาก็ผ่านนะครับ ต่อไป5บวก2ได้7 7เป็นตัวดับหลัก10ล่างในงวดถัดไปงวดต่อมาผลรางวัลออก2 3นะครับผ่านนะฮะ ต่อมา2บวก2ได้4 4ใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไป งวดต่อมา2ตัวล่างออก2 5ผ่านนะครับ4ไม่มา ต่อมา2บวก2ได้4นะฮะ ใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก7 1 10ไม่มานะครับหลัก10มา7นะฮะ ผ่านนะครับ ต่อมา7บวก2ได้9นะครับ7บวก2ได้9 9ใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ10ล่างงวดต่อมาออก4 6นะครับ2ตัวล่าง4 6หลัก10คือเลข4 9ไม่มานะครับผ่านนะครับ เลขดับไม่มานะครับ ต่อมา หลัก10ล่างคือเลข4ใช้4ไปบวกกับ2ของที่ได้6นะครับแล้วก็ใช้6เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก2 9 2 9 6ไม่มาผ่านนะครับดับ ต่อไปครับ เหมือนเดิม2 2บวก2ได้4 4ใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ2ตัวล่างงวดต่อมาออก8 6หลัก10คือเลข8 4ไม่มาผ่านนะครับ ดับเอาอยู่วันนี้ ต่อไป8บวก2ได้10 10เราใช้เลข0นะครับเราใช้เลข0นะครับตัวเดียวนะครับ เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก8 8 0ไม่มาผ่านนะครับ ต่อไป หลัก10คือเลข8 8บวก2ได้10 10เราใช้ตัวท้ายคือเลข0นะครับเป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ2ตัวล่างงวดต่อมาออก5 8 0ไม่มาหลัก10นะครับผ่านนะครับเนี่ย ดับ10ล่างนะฮะ ต่อมา หลัก10คือเลข5 5บวก2ได้7 7เราใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก8 9นะครับ2ตัว8 9 7ไม่มาก็ผ่านนะครับ ไปครับ ดับ10ล่าง ต่อไปครับ8 8บวก2ได้10 10เราใช้เลข0นะครับเป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก2 0นะครับ0ไม่มาหลัก10นะดับนะครับดับ10ล่างนะครับ ต่อไป2บวก2ได้4 4เราใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก5 8 5นะครับ8 5 4ไม่มาหลัก10ผ่านนะครับ ต่อไป8บวก2ได้10 10เราใช้เลข0นะครับหน่วยเป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไป งวดต่อมา2ตัวล่างออก5 9 0ไม่มาหลัก10ผ่านนะครับ ดับ10ล่างนะครับ ต่อไป5บวก2ได้7 7ใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก1 5หลัก10คือ17ไม่มานะครับผ่านนะครับ ต่อไปครับ1บวก2ได้3นะครับ3คือใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก2ตัวล่างออก7 9นะฮะ3ไม่มาหลัก10ก็ผ่านนะครับ ต่อไปครับ7 7บวก2ได้9เนี่ยเลข9นะครับทุกท่าน ดูไว้เป็นเลข9นะฮะเลข9นะครับ เลข9นะครับ7บวก2ได้9นะครับ ใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัล2ตัวล่างออก3 2หลัก10คือ เลข3นะครับ9ตัวดับไม่มา ผ่านนะครับ ต่อไปครับ3บวก2ได้5นะครับ5ใช้เป็นตัวดับหลัก10ล่างในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมา2ตัวล่างออก8 1นะครับ8 1 5ไม่มาก็ผ่านนะครับหลัก10ดับหลัก10ล่างนะครับทุกท่าน ต่อมาครับ หลัก10คือเลข8นะฮะ8บวก2ได้10 10เราใช้เลข0ตัวท้ายนะครับเป็นตัวดับหลัก10ล่างในงวดถัดไปนะครับทุกท่าน งวดต่อมาผลรางวัล2ตัวล่างออก9 7นะครับ0ไม่มาก็ผ่านนะครับดับหลัก10ล่างนะครับ ต่อไป9บวก2ได้11 11เราใช้เลข1นะครับเป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก8 1 1ไม่มาหลัก10ก็ผ่านนะครับ ไปอยู่หลักหน่วยโน่นนะฮะไม่เกี่ยวกับเรานะฮะ ต่อไปครับ8บวก2ได้10 10เราใช้เลข0นะครับ เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมา2ตัวล่างออก6 8นะหลัก10คือเลข60ไม่มานะครับผ่านนะครับ ต่อไปครับ 6บวก2ได้8นะครับ8เราใช้เป็นตัวดับหลัก10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมา2ตัวล่างออก06นะครับ06ก็8ไม่มาก็ผ่านนะครับนี่นะฮะ ต่อไปครับ0 0บวก2ได้2นะครับ2เราใช้เป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมา2ตัวล่างออก94นะครับ2ดับ10ของเราเอาอยู่นะครับไม่มาก็ผ่านนะครับ ต่อไป9นะครับ9บวก2ได้11นะ11แล้วก็เอาเฉพาะเลข1นะครับเป็นตัวดับ10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมา2ตัวล่างออก98นะครับหลัก10คือ91ไม่มาก็ผ่านนะครับทุกท่าน ต่อไปครับวันที่16มีนาครับดับ10ล่างของเรานะครับประจำงวดวันที่16มีนานะครับ นำหลัก10ล่าง2ตัวล่างนะครับบวกด้วย2คงที่นะครับ9บวก2ได้11 11เราเอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข1นะครับ นี่ครับเป็นตัวดับ หลัก10ล่างในงวดวันที่16มีนา2563ก็รอผลนะครับนะฮะมันจะเดินต่อไหมฮะ ที่เข้ามาก็27งวดแล้วนะครับทุกท่าน27งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับทุกท่าน ก็น่าติดตามนะครับสูตรนี้27งวดยังไม่หลุดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นตัวตัดนะฮะ จะได้น้อย ตัวลงมานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคร่ำรวยกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ